สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอยู่ที่คลองซอยครับซึ่งคลองซอยนี้นะครับมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยครับเขาดาดปูนเอาไว้นะครับโหแบบหนาแน่นมากนะครับแล้วคลองเนี่ยครับกว้างนะครับถึงสี่เมตรเลยทีเดียวนะครับคลองนี้น้ำตลอดทั้งปีนะครับเขาจะมีช่วงเวลาที่ปิดและเปิดนะครับเพราะว่าคลองซอยเนี่ยครับจะต่อมาจากคลองชลประทานใหญ่นะครับที่อยู่ตรงเส้นถนน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับห่างจากเราไปเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรนะครับและที่ผมพูดถึงคลองซอยนี้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าคลองซอยนี้ครับติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับผมว้าวถือว่าดีมากสำหรับใครที่ชอบแปลงที่ดินติดกับน้ำนะครับผมแปลงนี้ครับอยากจะมาแนะนำกันเลยนะครับและแปลงนี้นะครับเดี๋ยว เขาจะล้อมรั้วคาวบอยนะครับแบบที่เห็นเนี่ยครับรอบด้านให้เลยนะครับเปิดทางเข้าเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีถนนทางเข้าที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับถนนเนี่ยกว้างถึงหกเมตรเลยทีเดียวแล้วแปลงเนี่ยขอบอกได้เลยนะครับว่าถมสะใจมากถมสูงครับมาจากพื้นดินเดิมเนี่ยตั้งเมตรกว่าๆนะครับลูกค้าสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปวิ่งหาคนมาถมดินให้เราจัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหแปลงนี้ถือว่าดีงามครับแล้วนู่นครับมองไปนู่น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 โอ้วิวเขาสวยงามนะครับผมแล้วแถวนี้ครับผมบอกได้เลยนะครับว่าอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับวิวเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวเขางูนะครับเป็นอุทยานหินเขางูนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นสำหรับใครที่ชอบเชิงทางวัฒนธรรมนะครับก็ไปวนอุทยานวัดหนองหอยห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่หกกิโลเมตรแต่ถ้าใครที่ชอบรีสอร์ทสายคาเฟ่นะครับร้านอาหารที่พักนะครับก็ต้องเป็นอินเลยาซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินแปลงเนี่ยครับเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเดินทางแค่หนึ่งนาทีก็ถึงแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้ครับมีอะไรให้บ้างนะครับผมมีนี่เลยครับไฟฟ้าขยายมาให้ถึงหน้าแปลงแล้วนะครับลูกค้ามาเชื่อมต่อมิเตอร์นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยแล้วน้ำนะครับเราติดต่อกับการประปาภูมิภาคไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะดึงมาให้นะครับจนถึงหน้าแปลงของเราเลยตรงนี้จะทำเป็นรั้วคาวบอยนะครับยาวไปชนนะครับกับรั้วลวดหนามที่อยู่ด้านหลังนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีเพื่อนบ้านอยู่เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในเขตนี้นะครับจะเป็นเขตบริเวณของชุมชนนะครับแล้วด้านหลังของแปลงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าทางด้านเนี่ยเขาจะมีต้นไม้นะครับมีต้นสะเดาอยู่สองต้นใหญ่ๆเลยนะครับไว้ให้หลบร้อนด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาทำบ้านสวนนะครับผมทางด้านเนี่ยจะเป็นทางด้านทิศ เหนือนะครับผมด้านทิศตะวันตกอ่ะจะอยู่ทางด้านฝั่งคลองชลประทานออกคลองซอยนะครับที่มีเพื่อนบ้านของเราอยู่ตรงนี้ด้วยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกดินแล้วนะครับส่วนคลองชลประทานนะครับจะอยู่ในทางด้านฝั่งทางด้านทิศใต้นะครับสำหรับคนที่ กำลังมองหาที่ดินแปลงขนาดกำลังพอดีนะครับเนื้อที่ขนาด หนึ่ง ร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา คือแปลงนี้เลยนะครับผมราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่น เท่านั้น เรื่องของรูปแปลงครับเป็นสี่เหลี่ยมเกือบจะ จัตุรัสนะครับผมสวยงามเลยทีเดียว รูปแปลงครับจะมีด้านหน้านะครับที่กว้างนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับ กว้างถึง ยี่สิบแปด เมตรนะครับผมส่วนในเรื่องของความลึกนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านที่ติดกับเส้นถนนนะครับ ลึกเข้าไปจนชนคลองซอยนะครับ จะมีความลึกอยู่ประมาณราวๆ ยี่สิบสาม เมตรนะครับผมทางด้านฝั่งที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ที่เป็นรั้วลวดหนามนะครับ จะมีความลึกอยู่ประมาณราวๆ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ส่วนทางด้านที่ติดกับคลองซอยนะครับ จะมีความลึกความกว้างนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรครับ เอกสารสิทธิ์นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ แล้วก็นะครับขึ้นอยู่กับ ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับ อยู่ในเขตหมู่บ้านห้วยจำปาครับผมอ่าตรงนี้เป็นโซนบริเวณของเพื่อนบ้านที่เขาทำเกษตรกรนะครับทำไร่ทำนา เพราะว่าที่แถวนี้ครับน้ำท่าบริบูรณ์สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งแปลงนี้นะครับเนี่ยได้ต้นไม้ใหญ่สวยงามโอ้โหผมยืนนี่แบบเย็นมากลมก็พัดดี เพราะว่าถิ่นนี้เป็นถิ่นของน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะโทรแจ้งนัดล่วงหน้า หนึ่ง วันได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ครับกับผมณัชนนท์หรือนะครับจะโทรติดต่อหาทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญนะครับ หรือว่าคุณเจก็ได้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับผม และก็สำหรับการกดติดตามรับชมข่าวสารต่างๆนะครับ ช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดี หรือขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับ นอกจากกดติดตาม Follow ไว้แล้วนะครับ ก็กดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ เวลาที่มีข่าวสารใหม่ๆปุ๊บเนี่ยจะสามารถที่ได้รับโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย